สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกันเป็นประจำนะคะในรายการ SHOP SHOW ค่ะจะเจอกับดิฉันรจเลขสุรการโกศลนะคะหรือว่าตุ่นนะคะจะเจอกันเป็นประจำเช่นเคยค่ะทางช่อง News One แบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะแน่นอนค่ะเจอ SHOP SHOW แบบนี้เนี่ยนะคะก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับสินค้าดีๆค่ะที่แวดล้อมอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยนะคะแหมเป็นเรื่องราวที่ใกล้ตัวอีกเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้กับรถยนต์ค่ะคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยนะคะปกติแล้วเนี่ยนะคะก็จะใช้รถใช้ถนนแล้วก็มีรถยนต์ส่วนตัวกันโดยส่วนใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวนะคะวันนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆที่อยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะคะแล้วก็มาแบบสดๆในรายการของเรานี่เป็นที่แรกเลยทีเดียวเปิดตัวในประเทศไทยนะคะด้วยนะคะน่าสนใจมากๆเลยนะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับเจ้าอุปกรณ์ตัวหนึ่งค่ะที่มีชื่อว่า Nanopulser นะคะซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เข้ามาช่วยควบคุมระบบกระแสไฟฟ้าในรถยนต์ค่ะแล้วก็ก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับเจ้า Nanopulser นี้นะคะขอต้อนรับแขกรับเชิญในรายการของเรานะคะคุณพงศกรอักษรปรีชานนท์นะคะผู้เป็นตัวแทนของผลิตภัณฑ์นะคะ Nanopulser ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับเจ้า Nanopulser นะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะตุนเห็นแหม
ครับ
Made in Japan มาเลยนะคะ
ครับ
ขออนุญาตเล่าถึงภาพรวมก่อนนะคะเพราะว่าทราบมาว่าเจ้าอุปกรณ์ Nanopulser เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยในเรื่องของระบบไฟฟ้าของรถยนต์ให้มีความเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น
ครับ
แล้วเจ้าไดชาร์จกับแบตเตอรี่เนี่ยจริงๆแล้วมันทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างคะอยากให้เล่าภาพรวมตรงนี้ก่อนสักนิดหนึ่ง
ครับคือในส่วนของไดชาร์จเนี่ยนะครับในรถยนต์เนี่ยนะครับเป็นตัวนะครับผลิตกระแสไฟเพื่อจ่ายให้กับอุปกรณ์ต่างๆภายในรถยนต์
ค่ะ
นะครับนะฮะส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยนะครับเป็นตัว
ค่ะ
backup กระแส นะครับของกระแสไฟที่ออกมาจากไดชาร์จผ่านเข้ามาในระบบแบตเตอรี่รถยนต์
ค่ะ คือส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่คุณผู้หญิงขับรถไป
ครับ
มันเริ่มสตาร์ทไม่ติด
ครับ
เริ่มสตาร์ทไม่ติดแบบนี้เนี่ยก็คือเขาก็จะมักจะบอกว่าแบตเตอรี่หมดหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าไดชาร์จมีปัญหาหรือเปล่า
ครับ
ก็คือไอ้เจ้าสองตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ทำให้ระบบของรถ
ครับ ฮะ
ระบบเกี่ยวกับไฟฟ้าของรถเนี่ยมีความได้จ่ายออกไปใช่ไหมคะแล้วหลังจากสตาร์ทรถรถติดแล้วปุ๊บอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆภายในรถยนต์ของเราก็จะใช้ไฟฟ้าจากไดชาร์จตรงนี้
ครับ ใช่ ฮะ ครับ
แล้วอย่างนี้ไดชาร์จนี่มันมีโอกาสที่มันจะเสื่อมสภาพหรือว่าเราจะจำเป็นจะต้องเปลี่ยนมันบ่อยแค่ไหนคะอย่างในปีปีนึงเราใช้รถใช้ไปนานแค่ไหนเราถึงจะต้องเปลี่ยนไดชาร์จ
ครับ คือไดชาร์จเนี่ยนะครับถูกออกแบบมาดีไซน์มาเนี่ยนะครับให้กับการใช้งานของรถยนต์แต่ละค่ายนะครับซึ่งโดยเฉลี่ยอายุการใช้งานนะก็มีตั้งแต่ประมาณ5ปีถึงประมาณ8ปี
ค่ะ
นะครับแต่ เมื่อเอามาใช้กับสถานการณ์ของสภาพการจราจรหรือในตลาดเมืองไทยจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยกระแสไฟมันกระชากตลอดเวลาขณะที่มีการขับขี่ขณะที่กดคันเร่งขณะที่เหยียบเบรก
ค่ะ
นั่นทำให้กระแสไฟเมื่อเกิดการกระชากเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าในรถยนต์เนี่ยนะครับมันเสื่อมเร็วมากกว่าปกติ
ค่ะ อ๋อ
นะครับซึ่งโดยเลนของมันเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก5 ปีถึง8 ปีโดยเฉลี่ยนะครับ
อื
นะฮะสำหรับตัวไดชาร์จนะครับ
ม สำหรับตัวไดชาร์จ
แต่ถ้าเกิดเป็นแบตเตอรี่
เราเปลี่ยนบ่อยอยู่แล้วล่ะค่ะ
เฉลี่ย ประมาณปีหนึ่ง2 ปีก็ต้องเปลี่ยนแล้ว
ใช่ค่ะอันนี้
ครับ
เจอมากับตัวนะคะขับไปแล้วสักพักอุ้ยทำไมแบตหมดอีกละเพิ่งเปลี่ยนไปปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีไม่ได้นานมากนักแต่ว่า
ครับ อ่า ครับ ฮะ
ก็อยู่ที่เรื่องของระบบไฟฟ้าของรถแต่ละคันด้วย
ถูกต้องครับ
นะคะแล้วก็เรื่องการใช้งานเราใช้มากน้อยแค่ไหน
ครับฮะ
ด้วยทีนี้มาพูดถึง ถ้าเกิดไดชาร์จมันเสื่อมไปแล้วผลที่เกิดขึ้นกับรถกับอุปกรณ์ต่างๆในรถมันจะเป็นยังไงคะ
อ๋อแน่นอนครับถ้าเกิดไดชาร์จเนี่ยมันเริ่ม drop ลงในการทำงานเริ่มเสื่อมนะครับ
ค่ะ
กระแสไฟนะครับที่ออกมา มันก็ ไม่ดีเพียงพอ
อื
ระบบแบตเตอรี่ก็เหมือนกันถ้าเกิดเวลาเริ่มเสื่อมนะครับกระแสไฟที่
ม ค่ะ
output ออกมานะครับมันก็ไม่ดี
ค่ะ
นะครับซึ่งมันมีผลต่อระบบไฟฟ้ารถยนต์ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยรถยนต์ในโลกทุกวันนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
เริ่มมีระบบไฟฟ้าเข้ามาเพิ่มมากขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะมาก
อืมมันทำให้ระบบต่างๆมันรวนมากขึ้นแม้ก็ทุกวันนี้เรา
ครับ
ทั้งชาร์จแบตเตอรี่ทั้งใช้อุปกรณ์ต่างๆใช้ไฟที่อยู่ในรถเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยจะพูดได้ว่าความเสถียรของไฟที่ใช้ในรถเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆทีนี้มาพูดถึงอุปกรณ์ตัวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ถูกต้องครับ
Nanopulser
ครับ
Nanopulser เนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรคะที่แน่ๆเนี่ยตุนเห็นว่าโอเค
นะฮะ
มาจากประเทศญี่ปุ่นแน่นอน
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับตัว Nanopulser ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีการคิดค้นและพัฒนาเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยโดยมิสเตอร์อิโตะ
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัท Torus Japan Inc. ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยแห่งหนึ่ง นะครับ
อืม
แล้วในส่วนของทางมิสเตอร์อิโตะเขาก็มีความคิดใฝ่ฝันว่าทำยังไงนะให้โลกของเราเนี่ยประหยัดพลังงานดีขึ้น รักษาสิ่งแวดล้อมลดสภาวะเรือนกระจก
อ๋อ ค่ะ
นะฮะ เขาก็พยายามทุ่มเทนะครับพัฒนาไอ้เจ้า Nanopulser ตัวนี้เมื่อ 15 ปีที่แล้ว
อื
นะครับ
ม
ซึ่งเมื่อ 15 ปีที่แล้วเนี่ยได้มีการทดสอบบนโลกใบนี้นะครับในสภาวะภูมิอากาศ
ค่ะ
ที่แตกต่างกัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นที่อเมริกา
ค่ะ
ยุโรปเอเชีย นะครับทั้งอากาศหนาวอากาศร้อน
ค่ะ
ทดสอบหมดเลย
อ๋อ
จนผลการทดสอบเป็นที่น่าพอใจ
ค่ะ
นะครับโดยที่ รุ่นปัจจุบันนี้มันจะเป็นรุ่น NP12S
อื
ซึ่งเป็นรุ่นที่มีการพัฒนาเป็น generation รุ่นที่2นะครับเมื่อปีที่แล้วนี้เอง
ค่ะ อ๋อเพิ่งปีที่แล้วค่ะ
นะครับ โดยตัวรุ่นนี้เนี่ยครับ ที่จะเข้ามามีบทบาทนะฮะกับวงการอุตสาหกรรมรถยนต์ทั่วโลกเลยอีกไม่เกิน1ทศวรรษ
อ๋อไม่เกินอีกเนี่ย12 ปีข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยว
ประมาณ10 ปี
เอา10 ปีข้างหน้าเดี๋ยวจะต้องมีเรื่องของเจ้าตัว
ครับ
Nanopulser เนี่ยเข้ามามีบทบาท
แน่นอนครับ
มากยิ่งขึ้นในเรื่องของตลาดรถยนต์
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะครับนะ มันได้ประโยชน์กับผู้ใช้รถยนต์นะครับเยอะมากๆนะครับเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะเรื่องระบบไฟอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะนะฮะทำหน้าที่พร้อมๆกัน3อย่างในเวลาเดียวกัน
อื
นะครับเพราะกล่อง
ม
Nanopulser ตัวนี้โทษนะครับเดี๋ยวผมขอหยิบให้ดูนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
กล่อง Nanopulser ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นเทคโนโลยีของญี่ปุ่นที่แบบล้ำสมัยมากๆใหม่มากๆในโลกเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับประเทศไทยเป็นประเทศแรกในโลกที่เข้ามาเปิดตลาด
อ
นะคืรับ
ม
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2015 คือปีแล้วนี่เองนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยนะครับ ข้างนอกโครงสร้างใช้พลาสติก ABS ซึ่งผ่านการรับรองมาตรฐานจากสหภาพยุโรป EU 27 ประเทศ
ค่ะ
ว่าไม่มี สารพิษเลยเมื่อเกิดการหลอมละลายเกิดขึ้นนี่คือภายนอกของมัน
อ๋อ ค่ะ อ่าฮะ
ข้างในจะเป็นชิป อิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
ซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินอยู่แล้วว่าเป็นพวกไมโครชิปนะครับนะแต่ตัวนี้เล็กกว่าไมโครชิป
ค่ะค่ะ อ่า
เป็นนาโนไมโครชิป
เอาเป็นนาโนไมโครชิปค่ะ
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงหรือเรียกอันอีกในหนึ่งว่าเซมิคอนดักเตอร์
อืม
นะครับโดยที่ข้างในจะมี
ค่ะ
CPU และโปรแกรมซอฟต์แวร์อัจฉริยะด้วย
อ๋อ
นะครับซึ่งแตกต่างกับกล่องในตลาดเมืองไทยเยอะมาก
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะมันจะไม่มีพวกระบบพวกนี้แน่นอนเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พื้นๆใช้งานง่ายๆ10 20 30 ปีที่ผ่านมา
ค่ะค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
แต่ตัวนี้ญี่ปุ่นพัฒนาขึ้นมานะครับโดยที่ว่าให้สามารถทำหน้าที่3อย่าง
อ่ะ
ได้ในเวลาเดียวกันคือ
คืออะไรบ้างคะ
1 เพิ่มปริมาณกระแสไฟ
อ๋อ
เพิ่มความไวของกระแสไฟ
อืม
แล้วเพิ่มความเสถียรกระแสไฟ นะครับในขณะที่
ค่ะ
ขับขี่ทุกรอบจังหวะความเร็ว หัวใจสำคัญคือตรงนี้ครับ
อืม รถแบบไหนประเภทไหนที่เหมาะกับการใช้เจ้า
ครับ
Nanopulser บ้างคะ
ครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับทางญี่ปุ่นพัฒนานะครับ ขึ้นมานะครับ แค่ตัวเดียว รุ่นเดียว
ค่ะ
ใช้กับรถทุกอย่างในโลกได้หมดเลยที่มีกล่องสมองกล
อ๋อ
ECU
ค่ะ
นะครับเพราะตัวนี้สามารถไป learning นะครับกับสมองกล ECU ได้
อืม
นะครับเพราะตัวนี้มันมี CPU มีซอฟต์แวร์
ค่ะ
นะครับ
คือมันมี CPU แล้วก็มีซอฟต์แวร์อยู่ข้างในเครื่องของเขา
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
แล้วก็โอเค
ใช่ครับ
ออกมาเป็นสายขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบ
ถูกต้องครับ
อันนี้คือเราสามารถจะเอาไปใส่ ตรงส่วนไหนคะ
ตรงแบตเตอรี่รถยนต์ติดตั้งง่ายๆครับสุภาพสตรีนะครับ
แบตเตอรี่รถยนต์เลยใช่ไหมคะ ค่ะ
สามารถติดตั้งเองได้เลยครับไม่ต้องอาศัยช่างเลย ญี่ปุ่นเขาออกแบบเทคโนโลยีตัวนี้นะครับโดยคอนเซปต์นะครับคอนเซปต์ไอเดียของทางมิสเตอร์อิโตะเนี่ยหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะฮะจะต้องเป็นเทคโนโลยีที่เล็กที่สุด
อ๋อ
นะครับซึ่งตัวนี้เล็กมาก
ค่ะ
นะครับแต่มีคลื่นความถี่ไฟฟ้าที่สูง
อ่า
ซึ่งในปัจจุบันนี้ในโลกใบนี้นะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นพัฒนาเทคโนโลยีของญี่ปุ่นที่สูงที่สุดและล้ำหน้าที่สุดละในโลกปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับเป็นตัวไฮไลท์เลย
วิธีใช้คือเราแค่ซื้อกล่องไป
ครับ ครับ
ใส่กับแบตเตอรี่
ถูกต้อง
ขั้วบวกขั้วลบแล้วก็วางไว้อย่างนี้เหรอคะ
ครับ
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ง่ายมาก ใช่ครับ
ฉันขออนุญาตหยิบออกมานะคะด้านหลังเนี่ยจะเห็นเป็น
ครับ คู่มือการติดตั้ง
คู่มือการติดตั้งแบบง่ายๆเนี่ยนะคะ
ง่ายๆครับ
ก็จะมีขั้วบวกขั้วลบ
ครับ
ใส่ปึ๊บปึ๊บ
นะครับ
แล้วก็
จะมีหลอดไฟ LED สีเขียวโชว์สถานะการทำงาน
อ๋อก็จะหลอดไฟมันก็จะติดขึ้นมา
ถูกต้อง
ปึ๊บว่า
มันทำงานแล้ว
มันทำงานแล้ว
ใช่ครับ
นะคะแล้วกล่องนี้เราก็สามารถจะใส่เอาไว้ในหน้าเครื่องอย่างนี้ไว้เลยเหรอคะ
ได้เลยครับเพราะ
ติดวางไว้ได้เลย
ใช่ครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบดีไซน์ให้สามารถทนความเย็นจัด-30 องศาเซลเซียส
อ๋อ
และทนอุณหภูมิความร้อนจัดได้ถึง 90 องศาเซลเซียส
อื
โดยที่ณเล้งของอุณหภูมิขณะนี้เนี่ยนะครับจะไม่มีความเพี้ยนของซอฟต์แวร์เลยของโปรแกรมข้างใน
ม ค่ะ อ๋อ
จะไม่มี ความเพี้ยนนอกจากโปรแกรมซอฟต์แวร์แล้วก็ยังทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ข้างในเนี่ยไม่เสื่อมง่าย
อื
นะครับซึ่งตัวนี้อายุการใช้ยาวนานมากๆครับ
ม นี่ไงค่ะกำลังจะถามเลยค่ะว่าอายุการใช้งานของเขาเนี่ย
<laughs> ครับ
มันได้ยาวนานแค่ไหนยังไงบ้าง
โอเคตัวนี้นะครับอายุการใช้งานโดยเฉลี่ยประมาณ15 ปี
โอ้
ยาวมากๆเลยคุ้มเลยครับ
รถพังก่อนนะคะ อาจจะโช้คพังส่วนอื่นพังไปก่อน
<laughs> ครับ ฮะ ครับ
อันนี้ยังอยู่ได้15 ปี
อยู่ได้ 15 ปียืนยันกันน้ำทั้งตัวด้วย
นี่ ย้ายไปอีกคันหนึ่งยังได้นะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ
โอ้โห15 ปีนี้
ใช่ครับ
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
แล้วหลักการทำงานของเขาเนี่ยหลายคนตอนนี้ตุนเชื่อว่าสงสัยแล้วล่ะว่าอ้าวแล้วทำไมถึงมาช่วยให้กระแสไฟฟ้าที่อยู่ภายในรถเนี่ย มันจะสามารถเสถียรได้ข้อดีของเขาจริงๆแล้วเนี่ยคืออะไร
ครับคือโครงสร้างของตัว Nanopulser ของทางประเทศญี่ปุ่นตัวนี้นะครับ ถูกออกแบบดีไซน์มาเนี่ยในการสร้างขึ้นความถี่ไฟฟ้าสูง
ค่ะ
แรงดันต่ำ ที่มีค่าความเสถียรมากที่สุดในโลกในปัจจุบัน
อื
เพราะตัวนี้เรียนตรงๆนะครับ
ม
ได้ผ่านการจดสิทธิบัตรโลก
ค่ะ
นะฮะมีเจ้าเดียวในโลกเลย
อ๋อนี่ไงค่ะตุ่นก็กังวลอยู่ค่ะว่าเดี๋ยวพอ
ครับ
คุณพงศกรบอกออกมาจัดจำหน่ายเรียบร้อยแล้วมีจำหน่ายที่
ครับ
STV เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ปรากฏว่า ของก๊อปมาเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่ไทยอาจจะก๊อปออกมาอันนี้คือคุณพงศกรยืนยันว่าต่อให้มีหน้าตาคล้ายๆกันเลยเอาออกมาแบบหน้าตาคล้ายๆกันก็ไม่มีทางเหมือนกันเพราะข้างในจะไม่มีทางเหมือนกัน
อ๋อ ครับ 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 ถูกต้องครับเพราะญี่ปุ่นเขาทำระบบป้องกัน นะครับ
ค่ะ
การก๊อปปี้การลอกเลียนแบบการโจรกรรมข้อมูลเอาไว้เรียบร้อยเลยครับ
ค่ะ อืม
นะครับคือไม่มีทางแฮกเกอร์ได้เลย ยืนยัน 100%ครับ
อ๋อ ค่ะเพราะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าทำเลียนแบบนี่ผิดในเรื่องของสิทธิบัตรด้วยอันนี้ได้รับสิทธิบัตรในระดับโลก
ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับสิทธิบัตรโลก
ไม่ใช่สิทธิบัตรไทยนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าเป็นสิทธิบัตรโลก
ครับ ถูกต้อง
ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะสิทธิบัตรโลกเนี่ยนะคะไม่ใช่ได้ง่ายๆนะคะต้องเป็นค่ายยักษ์ใหญ่ ค่ายยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยนะคะที่ได้รับสิทธิบัตรโลกเนี่ยเชื่อแน่ว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านก็น่าจะพอเดาๆได้นะว่าค่ายยักษ์ใหญ่เนี่ยเขามีค่ายอะไรยังไงบ้างนะคะซึ่ง
ครับ
ต้องเป็นระดับนั้นถึงจะได้มา
ครับ
แต่ว่า Nanopulser ของเราก็ได้รับสิทธิบัตรในระดับโลกด้วย
ครับก็ ใช่ครับคือสิทธิบัตรโลกตอนนี้ที่มีนะครับซึ่งคนไทยบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าอะไรคือสิทธิบัตรโลกแล้ว
ค่ะ
อะไรบ้างที่ได้สิทธิบัตรโลก
อ่า
อย่างไฮบริดเนี่ยนะครับเอาง่ายๆเลยใกล้ตัวเราเนี่ยครับ
อ่า ใกล้ตัวรถยนต์ในประเภท
ได้สิทธิบัตรโลก
ไฮบริด
นะครับ Intel เรื่องระบบคอมพิวเตอร์ได้สิทธิบัตรโลก
Intel ค่ะ ค่ะ
Microsoft สิทธิบัตรโลก
ค่ะ
Facebook Google Line YouTube
Google Line YouTube
นะครับหรือแม้กระทั่ง Apple
อ่า
นี่คือสิทธิบัตรโลกครับซึ่งมีเจ้าเดียวในโลก
อ่า
ซึ่งผลิตภัณฑ์ Nanopulser เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือได้สิทธิบัตรโลกแบบเดียวกันเป็นน้องใหม่ล่าสุด
อื
ของโลกเลยในปัจจุบันนี้
ม ค่ะ
นะครับครอบคลุม184โทษที187ประเทศทั่วโลก
โอ้
นะครับ
ดังนั้นเนี่ยนะคะก็มั่นใจได้นะคะในเรื่องของสิทธิบัตรนะคะเอานอกจากนั้นเห็นเดี๋ยวนะคะคุณพงศกรค่ะมี
ครับผม ครับ ครับ
อันนี้คือ เรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือประโยชน์ของเขา
ระบบไฟฟ้าของรถยนต์นะครับนะฮะเพราะว่ารถยนต์
อ๋ออันนี้ภาพรวมที่ให้เห็น
ใช่ครับให้เห็นเลยครับว่า
อ่า
รถยนต์รุ่นใหม่ๆในปัจจุบันนี้นะครับเน้นเรื่องระบบไฟฟ้ามากขึ้น
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
นะครับทุกอย่างอยู่นี้ใช้ไฟฟ้าหมดทั้งคันเลย
ค่ะ
นั่นหมายความว่าไฟฟ้าเนี่ยนะครับมีบทบาทไม่น้อยกว่าระบบ mechanic ในรถเลย
อืม
เพราะว่ามันช่วยเรื่องระบบต่างๆตั้งแต่การกินน้ำมัน
ค่ะ
ความปลอดภัยในการขับขี่ทุกอย่าง
อืม
มันต้องใช้ระบบไฟฟ้าเนี่ยเป็นตัวคุมทั้งหมดเลย
อ่า
คุม ระบบ mechanic อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับซึ่งตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญมาก
อื
นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเมื่อติดตั้งไปแล้วเนี่ยนะครับลูกค้าได้ประโยชน์มากๆคือ1ช่วยการประหยัดน้ำมันแน่ๆนะครับ2การตอบสนองอัตราเร่งดีขึ้นกว่าเดิม
ม ค่ะ อ๋อ อืม
นะครับตัวที่3ช่วยลดภาระการเปลี่ยนอะไหล่หรือค่าซ่อมบำรุงรักษารถยนต์ในระยะยาวๆเนี่ยคุ้มมาก
ค่ะ ค่ะ อ่า
เพราะอะไหล่เปลี่ยนน้อยลง
อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วตัวหัวใจสำคัญสุดท้ายครับ คือเรื่องความปลอดภัยในการขับขี่
ไม่ใช่ว่าระบบไฟมารวนแล้วมาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดอุบัติเหตุ
ครับ ครับผม มันช่วยเติมเต็มความสมบูรณ์ของระบบไฟระบบความปลอดภัยต่างๆในรถให้ดีขึ้นกว่าเดิม
อืม
นะครับ เพราะว่าระบบอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับในรถเนี่ยที่เป็นระบบด้านความปลอดภัยเนี่ยต้องใช้ไฟฟ้ามาคุมทั้งนั้นเลย
ค่ะ อืม
นะครับ
แล้วก็ยืดอายุแบตเตอรี่ด้วย
ถูกต้องโดยเฉลี่ยที่ญี่ปุ่นทดสอบมานะครับในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แบตเตอรี่1ลูกที่เป็นแบตเตอรี่ใช้น้ำนะครับเราไม่พูดถึงแบตเตอรี่แห้งหรือเจลซึ่งอยู่
ค่ะแบตเตอรี่แห้ง
ไม่อยู่ในข่ายนะครับของอายุการใช้งานที่ยาวได้นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่แห้งและแบตเตอรี่เจลเนี่ยมันอยู่ในระบบปิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราไม่สามารถไปเติมน้ำกันได้
อ่า
แต่ถ้าแบตเตอรี่น้ำที่เติมน้ำได้เนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
แบตเตอรี่1ลูกจากเดิมในบ้านเราเฉลี่ย 1-2 ปีเต็มที่แล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าใส่ติดตั้ง Nanopulser ตัวนี้เข้าไป
อืม
อายุการใช้งานแบตเตอรี่ตั้งแต่ 3 ปีถึง 7 ปีครับ
โอ
1 ลูกเลยครับยืนยัน
้ โอ
ญี่ปุ่นทด้สอบมาแล้วเพราะที่ประเทศญี่ปุ่นแบตเตอรี่ที่เราทดสอบกันนะฮะ
ค่ะ
อายุการใช้งานอยู่ที่ 5-8 ปี
อ๋อ
5-8 ปีเลยครับ
โอ้ยาวนานมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อลดในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องมลพิษจากการหลอมละลายของสารตะกั่ว
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆพวกนี้นะฮะนี่คือเทคโนโลยีของทางญี่ปุ่น
ค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ารถที่ใช้แบตเตอรี่แบบแห้งจะไม่สามารถใช้
ครับ ครับ
Nanopulser ได้ก็ใช้ได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับเหมือนกันแบบปกติทั่วๆไปเลย
อ่า
ครับ
ดังนั้นมีข้อจำกัดไหมคะว่าประเภทไหนที่ไม่สามารถใช้ Nanopulser ได้หรือว่าเราไม่จำกัดอย่างเช่นรถที่เป็นระบบไฮบริดอยู่แล้ว
ครับ
หรือว่ารถที่ใช้ระบบแก๊สร่วมด้วยหรือว่าการใช้รถที่เติมน้ำมัน
ครับ
E85 E20 อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ละส่วนนี้มันมีความแตกต่างกันไหมคะ
ครับ ครับผม ในส่วนของ Nanopulser เนี่ยนะครับนะฮะ
ค่ะ
เป็นการพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถมารองรับกับรถยนต์ทุกรุ่นทุกแบบทุกระบบในโลกได้หมดเลย
อื
นะครับ
ม
โดยไม่ต้องไป หลากหลายรุ่นในการติดตั้งเลยรุ่นเดียวเลยครับง่ายๆเลย
ค่ะ อ่า
นะครับเพราะว่า กล่อง Nanopulser ตัวนี้เนี่ยมันเป็นการนำคลื่นความถี่ไฟฟ้าเนี่ย นะครับ
ค่ะ
เข้าไปในระบบของรถยนต์
อืม
ซึ่งกล่องสมองกล ECU ของรถเนี่ย
ค่ะ
นะครับโดยข้างในจะมีโมดูลไปที่เซ็นเซอร์นะครับของฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันสั่งงานด้วยคลื่นความถี่ไฟฟ้าแบบเส้นตรงอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ญี่ปุ่นก็เลยพัฒนาเทคโนโลยีตัวนี้ขึ้นมารองรับในโลกปัจจุบันและอนาคตโดยตรงเลย
เนี่ยค่ะหลายคนอาจจะกังวลว่าเอาแล้วติดตั้งไปแล้วมันจะมีผลต่อกล่อง
ครับผม
ECU หรือไม่อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผมก็โอเคครับ ในส่วนของ Nanopulser ตัวนี้นะครับนะ
ค่ะ
เป็นการใช้ความถี่ไฟฟ้าสูง
ค่ะ
แรงดันต่ำคำว่าแรงดันต่ำเนี่ยนะครับจะไม่มีผลกระทบกับระบบไฟฟ้ารถยนต์เลย นะครับโดยภาษาช่างนะครับนะ
อ่า ค่ะค่ะ
ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นการใช้กระแสไฟเข้าไปในระบบเลี้ยงระบบเพื่อสร้างคลื่นความถี่ไฟฟ้าเนี่ยครับแค่ 0.25 แอมป์ฮาว ยังไม่ถึง
อ่า
1 แอมป์ฮาวเลย
ค่ะ
ซึ่งกินกระแสน้อยกว่าไฟเก่งห้องโดยสารของรถยนต์
อืม
น้อยกว่าระบบสัญญาณการขโมยของรถยนต์
อ๋อ
นั่นแน่นอนครับหลักการตัวนี้ในเชิงวิศวกรรมยานยนต์เนี่ยจะไม่มีผลเอฟเฟกต์กับระบบไฟฟ้าในรถยนต์โดยสิ้นเชิง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ในส่วนของตรงนี้แล้วอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยนะครับนะฮะ มีการรับรองนะครับจากสถาบันต่างๆของโลกเยอะมากนะครับในเรื่องของระบบ
อืม
ในเรื่องของเมื่อติดตั้งไปแล้วนะครับจะไม่มีผลกระทบต่างๆเนี่ยนะครับรวมถึงขณะหน่วยงานราชการไทยเราก็ได้มีการเอาเข้าไปทดสอบ
ค่ะ ค่ะ
ที่สำนักงานวิศวกรรมยานยนต์กรมการขนส่งทางบก
อ๋อ ค่ะ
นะครับก็ได้หนังสือออกมารองรับนะครับ
อืม ค่ะ
ว่า ไม่เข้าข่ายการดัดแปลงสภาพรถยนต์
อ๋อ
นะครับนั่นหมายความว่าลูกค้าที่ออกรถใหม่ป้ายแดงนับจากนี้ไปถ้าติดตั้ง
ค่ะ
Nanopulser
ค่ะ
นะครับสบายใจได้อย่างหนึ่งเลยครับว่า ไม่หมดการรับประกันจากเงื่อนไขของโรงงานผู้ผลิตแน่นอน
อ๋อ
นะครับให้เกิดความสบายใจแล้วยังไม่พอนะครับยังได้มาตรฐานของทางสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมคือสมอ.
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งออกมายืนยันตอบรับให้กับผลิตภัณฑ์ Nanopulser ว่า
ค่ะ
มีมาตรฐานสูงกว่ามาตรฐานมอก.ในประเทศไทย
อื
นั่นคือ
ม
ผู้ใช้รถยนต์สบายใจได้แน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าเป็นมาตรฐานของสีบัตรโลกถือว่าสูงสุดในโลกละ
อ่า
มาตรฐานไม่มีอะไรสูงกว่านี้แหละ
ค่ะ
นะครับแล้วยังไม่พอนะครับยังมีในส่วนของกรมธรรม์ประกันภัยของบริษัทสินมั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชน
ค่ะ
ออกกรมธรรม์คุ้มครองให้กับนะฮะลูกค้าที่ซื้อผลิตภัณฑ์ Nanopulser ไปติดตั้งที่รถ
อ่า
นะครับให้อีกวงเงิน 100,000 บาท
อื
นะครับเพื่อให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจสบายใจเลยครับว่า
ม ค่ะ
หายห่วงแน่นอน
ไม่ต้องห่วงนะคะว่าเอาไปติดตั้งแล้วเดี๋ยวรถของฉันจะเป็นอะไรหรือเปล่าจะอะไรยังไงนะคะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ เมื่อกี้มีใบของสิทธิบัตรโลกด้วยนะคะอันนี้มั่นใจได้นะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์อะไรที่ได้รับ
ใช่ครับ อันนี้
สิทธิบัตรโลก
คือหน้าตาสิทธิบัตรโลกฮะ
ค่ะ
ในปัจจุบันนี้ผลิตภัณฑ์ที่นะฮะได้รับขึ้นทะเบียนสิทธิบัตรโลกแล้วผ่านมาตรฐานของสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับในประเทศไทยแล้วเนี่ย1มีไฮบริด
ค่ะ ค่ะ
2 Apple
ค่ะ
3คือ Nanopulser ครับในปัจจุบันนี้
อืม ดังนั้น
เป็นตัวน้องใหม่ล่าสุดเลย
มั่นใจอุ่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้เมื่อคุณนำไปติดตั้งที่บริเวณรถยนต์ของคุณนะคะ
ครับผม ครับ ครับ
ก็ใช้ได้หมดทั้งแก๊ส นะคะใช้ได้หมดทั้ง
ไฮบริด E85 แก๊สโซฮอล์ทุกอย่างได้หมดเลย
น้ำมัน ไฮบริด E85 แก๊สโซฮอล์ นะคะ
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่ที่น่าสนใจช่วยยืดอายุการใช้งานของรถยนต์ของคุณนะคะแล้วก็ปรับความเสถียรภาพนะคะของระบบการจ่ายไฟด้วย อีกหนึ่งอย่างค่ะเรื่องของการรับประกัน
ครับผม
ค่ะรับประกันเรามีการรับประกันอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ทางญี่ปุ่นนะครับ ทางประเทศญี่ปุ่นนะครับออกหนังสือออกมาให้กับทางเราเลยนะครับว่า
ค่ะ
รับประกันผลิตภัณฑ์ Nanopulser เนี่ยเป็นระยะเวลานานสูงสุด5ปี
อ๋อ
นะครับซึ่งอายุการใช้งานโดยเฉลี่ย15ปี
ค่ะ
นะครับซึ่งพูดง่ายๆครับ สบายใจมั่นใจเลย
สบายใจได้มั่นใจได้
ครับผม
ค่ะ
นะครับ
สุดท้ายนะคะให้คุณพงศกรทิ้งท้ายนะคะถึงคุณผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดีๆ Nanopulser ตัวนี้แนะนำให้คุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ครับก็อยากจะฝากกับทางสมาชิกของทาง ASTV นะครับว่า ในส่วนของผลิตภัณฑ์ Nanopulser ตัวนี้นะครับนะ เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของโลกจริงๆแล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่พูดง่ายๆฮะมันจะมีนะครับบทบาทอีกไม่เกิน10ปี ที่จะเข้ามาสู่วงการอุตสาหกรรมยานยนต์ในโลกเลย นะครับซึ่งหลายๆยี่ห้อของโลกของรถยนต์ที่ผลิตนะครับก็อาจจะคือซื้อเทคโนโลยีตัวนี้เพื่อไปใช้เป็นส่วนประกอบของตัว OEM ของ part ของรถยนต์ในอนาคตซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย Honda Motor Japan ได้นำผลิตภัณฑ์ Nanopulser ตัวนี้เนี่ยเข้าไปสู่กระบวนการทดสอบตามมาตรฐานโรงงานในประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
นะครับแล้วตอนนี้ในประเทศญี่ปุ่นเรียนตรงๆนะครับ ไม่มีจะวางจัดจำหน่ายเลย
อืม
นะครับประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่เข้ามาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ Nanopulser ในประเทศไทยเนี่ยครับเป็นประเทศแรกจริงๆในโลกครับ
ค่ะ อ่า
นะครับซึ่งผู้ใช้รถยนต์ในเมืองไทยมีโอกาสได้สัมผัสก่อนคนอื่นในโลกเลย
อ่า
นะครับอันนี้ยืนยัน นะครับ
ดังนั้นนะคะสนใจนะคะคุณผู้ชมคะสอบถามได้ค่ะ 02 633 5353 นะคะ 02 633 5353 ค่ะวันนี้นะคะทางรายการต้องขอขอบคุณคุณพงศกรมากๆที่มาให้ความรู้นะคะกับแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะให้แฟนๆรายการของเราได้รู้จักกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะหมดเวลาของ SHOP SHOW แล้วนะคะดิฉันและคุณพงศกรคงจะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนอย่าลืมนะคะคุณสั่งเราส่งนะคะ 02 633 5353 นะคะวันนี้ดิฉันแล้วก็คุณพงศกรลาคุณผู้ชมไปแล้วสวัสดีค่ะ